อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้ก็เป็นคาบที่ สามสิบสาม สำหรับวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ วันนี้นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดสองหน้าด้วยกัน เป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสองหนึ่ง หน้าที่ ห้าสิบหก กับ ห้าสิบเจ็ด ก็คือข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ ข้อให้นักเรียนแสดงวิธีคิดและวิธีทำจากสองข้อที่ครูให้ทำในคาบที่ สามสิบสาม นี้ ครูจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อค่ะ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งโจทย์ก็คือ ครูมีเชือก สิบสอง เศษสามส่วนห้าเมตร นำไปตัดให้นักเรียน ห้า คน คนละ หนึ่ง เศษสี่ส่วนห้าเมตร ครูเหลือเชือกยาวกี่เมตรนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คาบก่อนหน้าเราก็ได้เรียนการบวกลบคูณหารละคนไปแล้วนะคะ สามจำนวนนี้เราก็ต้องมาหาว่าจะเอามาบวกหรือลบหรือคูณหรือหารกันนะคะ ขั้นแรกนักเรียนต้องวาดบาร์โมเดลหรือ หรือแท่งนะคะ วาดแท่งความคิดของเราก่อนว่าจะอยู่ประมาณไหน อ่ะ มาวาดกันเลยค่ะ ครูมีเชือกเท่านี้ก็วาดเชือกนะคะ เป็นแบบบาร์โมเดลนะคะ ยาวๆเลย อ่ะ แล้วก็เขียนกำกับว่ามีเชือกนะคะ ยาว เชือกยาว สิบสอง เศษสามส่วนห้าเมตร นี่คือความยาวเชือกทั้งหมดนี้นะคะ อ่ะ จนหมดนี้เลย นี่นะคะ ต่อไป เขาบอกว่านำไปตัดให้นักเรียนห้าคน คนละหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตร แล้วเหลืออีกนะ นำไปตัดให้ห้าคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย นำไปตัดให้ห้าคน นำไปตัดให้ห้าคน คนละเศษหนึ่ง หนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตรนะคะ ตัดให้ห้าคน แล้วคนละหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตร แล้วก็ถามที่เหลือค่ะนักเรียน ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ไว้ในวิธีคิดเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ ให้นักเรียนในตอนวิธีคิดนักเรียนสามารถใช้ดินสอได้นะคะ แต่ตอนวิธีทำเนี่ยให้เขียนด้วยปากกานะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ มีเชือกยาวเท่านี้นำไปตัดให้ห้าคนคนละเท่านี้นะคะ เชือกยาวก็คือ สิบสอง เศษสามส่วนห้า ไปตัดลบออกจาก แล้วเขาถามว่าเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตัดให้ห้าคนห้า คนละเศษหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าก็คือคูณ เพื่อจะได้ทราบว่าทั้งหมดที่ตัดไปนั้นเท่าไหร่นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของเรา มีการลบกับมีการคูณนะคะ ซึ่งเราใส่วงเล็บเพื่อที่จะให้ทราบว่าเราจะทำการคูณก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปลบกับเชือกทั้งหมด เพื่อจะได้ทราบว่าครูจะเหลือเชือกกี่เมตรนะคะ วิธีทำเลยค่ะ วิธีทำของเรานะคะ เราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาทั้งสามประโยคนี้ก่อนเลยค่ะนักเรียน ครูมีเชือกยาว สิบสอง เศษสามส่วนห้าเมตร นะคะ ต่อไป ต่อไป ประโยคที่สอง นำไปตัดให้นักเรียนห้าคน นำไปตัดให้นักเรียนห้าคน เขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาให้ครบก่อนนะคะ คนละ คนละ หนึ่ง เศษสี่ส่วนห้าเมตร แล้วสิ่งที่โจทย์ถามอยู่บรรทัดที่สี่นะคะ ครูเหลือเชือก เหลือเชือก ยาว อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นแรก ขั้นแรกเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือ ห้า คูณกับ หนึ่ง หนึ่ง เศษสี่ส่วนห้า เท่ากับ ห้า คูณ หนึ่ง เศษสี่ส่วนห้า เป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ห้า หนึ่ง ห้า บวกอีกสี่เป็น เก้า เศษเก้าส่วนห้า เศษเก้าส่วนห้านะคะ คราวนี้ก็คูณกันได้เลย หรือนักเรียนเห็นแล้วว่าตัดได้ก็ตัดได้เลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เพราะฉะนั้นเหลือ เก้า นะคะ เก้า เมตร ใส่หน่วยให้ด้วยค่ะนักเรียน อ่ารู้แล้วว่าห้าคนเนี่ย ตัดให้นักเรียนห้าคนคนละหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าจะได้ จะตัดไปเก้าเมตรคราวนี้มาดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ก็เอามาลบใช่ไหมคะ เอามาลบก็คือสิบสอง เศษสามส่วนห้าลบกับเก้า เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ สิบสอง สิบสอง เศษสามส่วนห้าเนี่ยเป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินก่อนค่ะห้าไปคูณสิบสอง เป็นหกสิบ สิบสอง ห้า หกสิบ บวกอีกสามเป็นหกสิบสาม ส่วนห้า ใช่ไหมคะส่วนห้านะแล้วลบด้วยเก้า เก้าเนี่ยข้างล่างของเก้าก็คือตัวส่วนของเก้าคือใครคะ คือหนึ่งใช่ไหมคะเมื่อเป็นหนึ่งเราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากับห้าก็คือคูณห้าทั้งเศษและส่วนค่ะ เท่ากับ หกสิบสามลบลบใครเก้าคูณห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ตัวส่วน ก็คือห้านะคะหนึ่งคูณห้าก็ได้ห้า เท่ากับ เอาหกสิบสามลบสี่สิบห้าค่ะนักเรียน หกสิบสามลบสี่สิบห้าเหลือ เหลือเท่าไหร่คะ สิบแปด ส่วนห้าเศษสิบแปดส่วนห้าเป็นยังไงคะเศษสิบแปดส่วนห้า เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ก็ได้ ห้า สาม สิบห้า เหลือเศษสามส่วนห้า หน่วยเมตรนะคะอย่าลืม เพราะฉะนั้นเราก็เอามาตอบได้เลยค่ะ ตอบ ครูเหลือเชือก ครูเหลือ เชือกยาว สาม เศษสามส่วนห้าเมตรค่ะ นะคะ ข้อหนึ่งครูยกตัวอย่างให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนทำข้อสองด้วยตัวเองนะคะ อ่ะเหลือข้อสองข้อเดียวค่ะ วาดบาร์โมเดลก่อนเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์